สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน
ครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในรายการ Pet Care on Air ดูแลสัตว์เลี้ยงด้วยความห่วงใย
Pet Care on Air ใส่ใจจากสัตวแพทย์จุฬาค่ะ
ครับผมรายการของเราก็จะมาพบกับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเป็นประจำนะครับทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงโดยประมาณครับทางสถานีวิทยุจุฬา
ค่ะ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ครับโดยมีผมอาจารย์โอมครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ในสัตวแพทย์ดรธีรดิตรุ่งเรืองกิจไกรและคุณหมอกวางครับสัตวแพทย์หญิงดรฉัตรวลีบุญธรรมเราทั้งคู่จะมาพบกับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมพูดเยอะเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะคุยกันเราจะ
หนูกำลังจะอ้าปากพูดเลยค่ะอาจารย์โอม
<laughs> เราจะไม่แบ่งให้คุณหมอกวางพูดเลย
ค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะซีเรียสมากๆ
อืม
อืม
เกี่ยวกับอะไรที่แบบตื่นเต้น
ใช่ค่ะ
แต่ว่าทุกครั้งที่เราเรื่องที่เรามาคุยกันก็เป็นเรื่องที่
ตื่นเต้นเสมอ
ซีเรียสตื่นเต้นตลอดเวลาอยู่แล้วตื่นเต้นว่าเราจะจบยังไงเราจะคุยโดยที่ไม่หัวเราะยังไง
ใช่ค่ะ อืม <laughs> ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็ได้ความรู้กันไปเต็มๆเลยเกี่ยวกับเรื่องภาวะฉุกเฉินที่จะเจอได้ในสุนัขและแมว
<laughs> ครับ ครับ โอ้เราเราเราได้คุยกันไปนะว่ามันมีสถานการณ์
อืม ค่ะ
ใดบ้างที่เราจะสรุปว่านั่นคือภาวะฉุกเฉินแล้วต้องรีบไปหาหมอโดยทันทีนะครับถึงจะเป็นกลางดึกกลางดื่นก็ต้องไปเพราะว่าเดี๋ยวนี้แผนกฉุกเฉินหรือว่าโรงพยาบาลที่เปิด
อืม ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อ
ค่ะ
รองรับของสภาวะฉุกเฉินเนี่ยมีเยอะมาก
ใช่แล้ว
นะครับไม่ว่าจะเป็นรถชนถูกรถชนประสบอุบัติเหตุหมดสติไข้สูงชักมีเลือดออกไหลไม่หยุดหายใจไม่ได้คลอดไม่ได้บลาบลาบลา
อืม คลอดไม่ออก ไม่คลอดเมื่อเจอถึงกำหนดแล้วหรือแม้กระทั่งหายใจลำบากมีอะไรบางอย่างติดคอช่องท้องขยายอย่างรวดเร็ว
ถูกอ่า ใช่ ถูกสารพิษได้รับสัตว์ที่มีพิษกัดไม่ใช่
อืม อยู่ดีๆก็เลือดออก
ได้รับสารพิษหรือถูกสัตว์ที่มีพิษกัด <laughs> สลับกันนิดนึง
ค่ะ <laughs> ถูกสารพิษกัดซะเลย
นะ <laughs> นะครับนั่นแหละเป็นภาวะที่ต้องต้องรีบไปโดยเร่งด่วนแล้วแต่ในทางกลับกันบางสถานการณ์ที่ไม่ใช่ภาวะฉุกเฉินก็ไม่ต้องรีบไปหาหมอณเวลากลางดึกเหล่านั้นเพราะว่าอันที่หนึ่งคือกวนกวนคุณหมอไม่ใช่กวนคุณหมอคือไปกวนใจคุณหมอนะแต่ประเด็นคือ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 คุณหมอกำลังรักษาเคสฉุกเฉินอยู่
มี มีเคสที่ฉุกเฉินจริงๆแล้วต้องดูแลอยู่บางทีคุณหมอต้องมามาสลับมารักษาอาจจะทำให้ลำบากขึ้นแล้วอีกอันนึงคือเราเองจะไม่ต้องลำบากด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่
นะโอ้โหกลางดึกกลางเดือนต้องรีบ ขับรถออกไป
อืม
เรียกรถแท็กซี่เพื่อพาสุนัขไปหาหมออะไรเงี้ยมันอาจจะลำบาก
ค่ะถ้ามีความรู้พื้นฐานคร่าวๆก่อนก็จะช่วยเหลือสุนัขได้จริงในภาวะฉุกเฉิน และก็ถ้าไม่ฉุกเฉินก็เราจะได้รู้ว่าอ่ะอันนี้ไม่ได้ฉุกเฉินนะ
ใช่แล้ว
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเราอาจจะคุยต่อเนื่องกันกับคราวที่แล้วนิดนึงแต่ว่าเราคงจะต้องยกตัวอย่างบางสถานการณ์ว่าถ้าเกิดกรณีฉุกเฉินแบบนี้การแก้ไขเบื้องต้นก่อนที่จะไปถึงมือคุณหมอเราควรต้องทำยังไงตรงนี้สำคัญเลยนะเพราะเราเคยคุยกันแล้วว่ามันเป็นช่วงเวลาเสี้ยววินาที
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่จะพลิกเลยว่าชีวิต จะ
อยู่หรือจะรอด
สิ้นสุดหรือจะไปอ่า
โอ้ยเจ็บปวดเลยค่ะอาจารย์โอม
เนอะ มายก
ใช่
ยกตัวอย่างสถานการณ์กัน
ค่ะ
เช่นอันที่เจอบ่อยๆช่วงหน้าร้อนอากาศร้อนๆแดดแรงๆ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะแล้วล่ามสุนัขไว้กลางแดดใส่สุนัขไว้ในรถใส่สุนัขไว้ในรถ
กลางแดด ใส่สุนัขไว้ในรถ
พาสุนัขไปเที่ยวไปซื้อของแล้วก็ปล่อยให้นั่งรอในรถแล้วก็แหมมองว่าอากาศเย็นๆไม่มีอะไรแต่ที่ไหนได้หน้าหนาวอย่างนี้แหละแดดแรง
ค่ะ ค่ะ ใช่
อุณหภูมิในรถจะเปลี่ยนจากเดิมยี่สิบกว่าองศาพอดับเครื่องปิดไว้ตากแดดปุ๊บขึ้นมาเป็นสามสี่สิบ
ค่ะ อื้อฮือ
กว่าองศาแบบระยะเวลาแค่ไม่กี่นาที
ใช่ค่ะ หรือแม้กระทั่งง่ายๆเลยเจอบ่อยๆก็คือปกติแล้วบางบ้านจะเลี้ยงสุนัขไว้นอกบ้านหรือในบ้านก็แล้วแต่นะคะจะเจอปัญหา
อืม ล่าม
ในสุนัขที่อาจจะไม่ได้ล่ามก็ได้อาจารย์อาจจะปล่อยไว้
ใส่กรงไม่ใส่ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะหรือว่าปล่อยไว้เลยค่ะให้สุนัขวิ่งเล่นได้เลยในรั้วบ้าน <laughs> ไม่หมายถึงว่าหนูจะหมายถึงว่าสามารถเจอได้แม้กระทั่งปล่อยสุนัขไว้นอกบ้าน
กรง ผมพูดผิดหมดเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> คือไม่ใช่เฉพาะสุนัขที่โดนล่ามหรือถูกขังในกรงที่ตากแดด
ค่ะ ค่ะหรือว่าที่อยู่เขาร้อนๆอาจจะมีที่ร่มให้เขาหลบแต่ว่าสุนัขไม่หลบก็คือไปเดินเล่นไปตากแดดคือเขาเลือกเองนั่นเอง
อ่า <laughs> ไม่รักดี ไม่รักดี
<laughs> ใช่ค่ะประมาณนั้นก็เกิดภาวะนี้ได้
คือ ใช่ปัญหาของการอบอ้าวของอากาศ
ค่ะ
ก็ทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้เพราะว่าอย่างที่เราเคยเรียนว่าสุนัข
ใช่ เรายังไม่ได้บอกปัญหาเหล่านี้คืออะไรเลยค่ะอาจารย์โอ
เหล่านี้คืออะไรล่ะ
ค่ะ
คืออะไรดี
ก็คือ Heatstroke
พูดไปแล้วค
อืมอุ๋อไม่ฟังอ๋อหนูขอโทษเนี่ยหนูผิดเอง
ณหมอกวางไม่ฟังที่ผมพูด คุณผู้ฟังคุณผู้ชมเนี่ยยืนยันว่า
โอเคอาจารย์โอมพูดไปแล้ว
เนี่ยมาตอนนาทีที่ สองจุดสี่หก เนี่ย
อ๋อค่ะ
อาจารย์โอมพูดไปแล้ว
อ๋อโอเคค่ะอาจารย์โอมพูดไปแล้ว
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าปัญหาที่เกิด
<laughs> ค่ะ
Heatstroke ในหมาในแมวได้ง่ายคือว่าผิวหนังของเขาไม่มีตัวที่ไม่มีต่อมเอ่อต่อมเหงื่อที่จะระบายความร้อนได้เหมือนกับคนเราไง
อืม ค่ะ ค่ะ อื ม
ดังนั้นหมาก็จะหอบ
เพราะว่าต่อมเหงื่อที่ของสุนัขและแมวจะมีอยู่บริเวณจำกัด
จำกัดเช่นรอบปากเห็นไหมเวลาหมาหมาเหงื่อแฉะปากเชีย
ค่ะ ค่ะหรือว่า อ๋อค่ะหรือแม้กระทั่งอุ้งเท้าอะไรประมาณนี้
หมาก้นแฉะเชียอุ้งเท้าแฉะเชียแต่ไม่เห็นหมาเหงื่อไหลตรงบริเวณ
ค่ะ อืมใช่ตามบริเวณลำตัวใช่ก็เลยทำให้เกิดการระบายความร้อนได้ยาก
หลัง นะ อ่ะโอเคถ้าเจอปัญหาเรื่อง
อืม
Heatstroke Heatstroke ทำเป็นยังไงอาการอาการอาการที่เห็นเป็นยังไงอ่ะคุณหมอกวาง
ทำยังไง อ่ะ พูดเริ่มต้นก่อน ค่ะก็ส่วนมากเลยหอบ
เนี่ยเริ่มเท้าเริ่มเท้าแขนแล้วเนี่ย
เริ่มเท้าเลยจะเตรียมฟังเลยส่วนมากก็จะมีอาการหอบนะคะและที่สำคัญง่ายสุดคืออุณหภูมิจะสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
อ่า จนกระทั่งถึงอาการชัก
ใช่ค่ะบางตัวถึงจุดที่
เนาะ
นิ่งไปเลย
หมดสติ
นะคะ หมดสติแล้วนะคะ ถ้าถ้าเกิดอุณหภูมิสูงจน
อืม
อ่า อวัยวะภายในต่างๆถูกทำลายไปหมดก็ทุกอย่างชัตดาวน์จบ
อืม ซึ่งความร้อนมันจะทำลายอวัยวะภายในแล้วก็สมอง
ค่ะ ค่ะ ถ้าเราเจอเริ่มต้นเลยคือเริ่มหอบ เริ่มกระวนกระวาย หรือบางตัวมีอาการอาเจียน หรือว่าอุณหภูมิสูงกว่าปกติเนี่ยก็ให้รีบทำการลดอุณหภูมิก่อนอันดับแรก
เนอะ นะนี่นี่คืออาการหลักๆที่เห็นนะ
ค่ะ
หอบ
อืม
หายใจกระวนกระวายมีอาการกระวนกระวายแล้วก็อุณหภูมิสูง
ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีอาการชักมีอาการเกร็งและหมดสติได้
หรืออาเจียนแล้วแต่ตัวค่ะ
อาอาเจียนด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำคือถ้าเกิดอันแรกคือถ้าสุนัขอยู่ที่กลางแดด
ค่ะ เอาเข้าที่ร่มก่อน
นั่นแหละประเด็นแรกคือเอาเข้าที่ร่ม
ค่ะ
อันที่สองคือ
ลดอุณหภูมิ
กรณี อ่าอุณหภูมิตัวร้อนมากๆลดอุณหภูมิอาจใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตัวชุบน้ำธรรมดานี่แหละ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังบางท่านสอบถามว่าน้ำเย็นได้ไหม
จริงๆแล้วว่าถามน้ำเย็นได้ไหม
อืม
มองมันมีสองมุมที่มองนะ
ค่ะ
มุมหนึ่งคืออุณหภูมิต่ำๆก็จะช่วยทำให้ลดอุณหภูมิเร็วขึ้นแต่อีกอันหนึ่งคือความเย็นเนี่ยมันจะทำให้หลอดเลือดฝอยมันหดตัว
อุณหภูมิค่ะ อืม ค่ะ
เนอะพอหดตัวเสร็จปุ๊บการระบายการถ่ายเทความร้อนโดยเลือดเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรดังนั้นจะแนะนำว่าเอาเป็นน้ำเย็นธรรมดา
ค่ะ ใช่ อุณหภูมิปกติค่ะ
น้ำเย็นต้องใช้คำว่าน้ำเย็นธรรมดาน้ำธรรมดา
ไม่ใช่น้ำเย็นจัดอะไม่ใช่น้ำแข็งขนาดนั้นนะคะ
อ่าไม่ใช่น้ำ อ่าไม่ต้องขนาดนั้น
ค่ะ เป็นน้ำธรรมดาถึงเย็นนิดๆนึงนะคะอืม
การการเช็ดตัวเช็ดที่ไหนเช็ดที่ตัว
ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องเช็ดที่ตัวเช็ดย้อนขนให้ถึงผิวหนัง
<laughs> อ่า เพราะเราต้องการให้น้ำที่ติดอยู่ที่ผ้าไปสัมผัสกับผิวหนังแล้ว
ค่ะ
น้ำน้ำที่ผิวหนังน่ะมันระเหยแล้วก็ดึงความร้อนจากผิวหนังออกไป
ดังนั้นดีที่สุดเลยอาจจะมีการอยู่ทำในที่ที่มีอากาศถ่ายเทหรือว่ามีพัดลมช่วย
อ่าอากาศถ่ายเทอ่า
นะคะ เพื่อที่จะพาเอาน้ำอ่ะขอโทษค่ะ
ความร้อนออกไป
พาเอาความร้อนออกไป ผ่านทางน้ำระเหยไป
นะ เช็ดตัวย้อนย้อนขนโดยเฉพาะบริเวณที่ไม่มีขน
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นสิ่งสำคัญเลยตามหน้าท้อง
อืม ตามขาหนีบ
ขาหนีบขา
รักแร้
ขาหนีบเนี่ยมันจะมีเส้นเลือดเส้นใหญ่ๆไงเพราะฉะนั้น
ค่ะอืม
เวลาที่โดนความร้อนมันจะผ่าความร้อนไปสังเกตไหมไม่อาจจะไม่ใช่ขาหนีบด้วยตามข้อมืออุ้งเท้า
พาความร้อน อุ้งเท้าด้วย ค่ะ
เวลาเราฉีดน้ำหอมเราจะถูๆตรงอุ้งมือเนี่ยเพื่อเวลาที่ร่างกายเรามีความร้อนปุ๊บมันก็จะ
อ๋อ ค่ะ มันก็จะ
ทำให้
น้ำหอมแผ่ซ่านเข้าไปในกระแสเลือด
น้ำหอมระเหย ไม่เกี่ยวกับ Heatstroke เลย
<laughs> ไม่เกี่ยวเลยนะคะอืมโอเคเอาเป็นว่าลดอุณหภูมิก่อนนะคะ
<laughs> ไม่เกี่ยวกับ Heatstroke เลย นะ
เช็ดตัวย้อนขนอย่างที่อาจารย์โอมบอกนะคะ
ครับ
ด้วยน้ำอุณหภูมิปกตินะคะ
ครับ
หรือว่าเย็นนิดๆหน่อยๆได้ แต่ว่าอย่าไปเย็นถึงจุดที่ทำให้หลอดเลือดหดตัวนะคะ แล้วก็มีการทำในที่ที่อากาศถ่ายเทนะคะ แล้วก็อาจจะมีการเปิดพัดลมเพื่อที่จะระบายอากาศค่ะ
แล้วรีบพาสุนัขไปหาคุณหมอ
ใช่ เพื่อเช็คว่า
นะครับ
มีจุดไหนแล้วที่กำลังจะถูกชัตดาวน์นะคะอืม
ครับ เพราะว่าถ้า
จะได้รักษาตามอาการต่อไป
ใช่แล้วอ่าโอเคนี่คือกรณี
ค่ะ
Heatstroke เรื่องง่ายๆอันเดียวเลยอันที่สองคือที่เจอบ่อยๆเลยคุณหมอกวางคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับ
ค่ะ อืม ค่ะอะไรดีคะอาจารย์โอม
แมว แมวไม่สบายตัวร้อนแมวบางบ้านเนี่ยแมวป่วย อาจจะไม่ใช่แมวเราก็ได้
อา ค่ะ
แมวบางของคนที่เขาเลี้ยงโอ้ยแมวเขาป่วยนี่เขาด้วยความรักแมว
ค่ะ
เด็กยังกินยาพาราได้แล้วก็เอาพาราเพื่อลดไข้ให้แมวป้อนเข้าไปตูม
ค่ะ บางคนป้อนน้อย ๆ ค่ะอาจารย์โอม หนึ่งส่วนสี่ เท่านั้นเองนะคะ
<laughs> แต่แมวตัวนิดนึง
ใช่ค่ะ ก็เกิดพิษ เพราะว่าพาราเซตามอลเป็นพิษต่อแมวขั้นที่แบบรุนแรงมากๆนะคะ
เนื่องจากว่าร่างกายของแมวเนี่ยมันแทบจะไม่มีเอนไซม์ตัวที่ขจัดยา
อืม ใช่ค่ะ ก็เลยทำให้ยาพาราเนี่ยมันคั่งอยู่ในกระแสเลือด
พาราออก
แล้วก็เกิดเป็นพิษรุนแรง
แล้วเป็นพิษต่อตับนะฮะต่อตับแล้วก็
ใช่ค่ะ ไม่แม้กระทั่งแมวอย่างเดียวในสุนัขด้วยนะคะ แต่แมวจะรุนแรงมากกว่าสุนัขเยอะมากๆค่ะ
ใช่แล้วใช่แล้วสุนัขอาจจะมีเอนไซม์บางส่วนแต่ปริมาณน้อยแต่ในแมวเนี่ยแทบจะไม่มีเลย
ค่ะ ก็เป็นพิษอยู่ดี ค่ะ
ดังนั้นอ่าโอเคปัญหาที่เจอมาคือแมวมีอาการยังไงครับที่จะบอกว่ามีโอกาสจะแพ้พาราประวัติคือป้อนพารา
อืม ค่ะ ง่ายสุดเลยนะคะ แต่ว่า
<laughs> อันที่สองอาการที่เห็นชัดๆเลยคุณหมอกวาง
อาการเห็นชัด ๆ เลยค่ะ หน้าเป็นโดเรม่อนมาเลยนะคะ
หน้าโดเรมอนสีฟ้าเหรอครับหรือว่าไง
เป็นสีฟ้า เป็นสีม่วงเลยค่ะอาจารย์โอม
<laughs> หน้าบวมหน้ากลมหน้ากลมเหมือนพวกเราตอนนี้
ใช่ อ๋อ <chuckles> ตอนนี้เราก็ทานพารามา
<laughs> เล่นตัวเอง
<laughs> โอเคค่ะอืม
คือคือคือลักษณะของหน้าจะกลมเห็นได้ชัดเลยเพราะมันมีการบวม
ใช่ๆ ค่ะ
นะครับแหมบวมก็เข้าตัวอีกแล้วจะพูดไงเดียว
ค่ะไม่ได้เลย เอาเป็นว่า เอา เอา เอาอันนี้ดีกว่าค่ะ ไม่เข้าตัวแน่นอน มีอาการชัก
<laughs> ชัก
ใช่ มีอาการเกร็งบางตัวเนี่ย มีอาการ อ่า อาเจียน
อ่าเยื่อเมือกสังเกตที่เยื่อเมือกได้เลยโอ้โหลิ้นเหงือกออกออกสีเขียวเข้มจนเป็นม่วงเลยบางราย
อืม ใช่เลย ไม่ใช่สีชมพูแล้ว ใช่ใช่ใช่ค่ะเกิดจากภาวะเหมือนกับโลหิตเป็นพิษแล้วนะคะ
นะครับ อย่างนั้นแหละหอบหายใจแบบลำบากมากสิ่งที่เราต้องทำคือพาไปหาหมอแน่นอน
อืม ใช่ตอนนี้คือไม่สามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้แล้วนะคะ
ทฤษฎีทฤษฎีในการรักษาเกี่ยวกับการที่ได้รับยาเรื่องต่างๆเหล่านี้คือสิ่งแรกคือคือถ้าเกิดว่าเขาได้รับสารที่มันอันตรายเหล่านั้นเข้าไปอันนี้รวมถึงพูดถึงสารเคมีด้วย
ค่ะ ค่ะ
พอได้รับเข้าไปก็พยายามปริมาณสารเคมีที่มันอยู่ในกระเพาะก็พยายามขับออกให้ได้
ค่ะ
ถ้าขับออกได้แต่ต้องระวังนะว่าถ้าสารเคมีหรือยาเหล่านั้นต้องไม่เป็นกรดหรือเป็นด่างที่มันกัด
ใช่ อื้อฮือ
กัดทางเดินอาหารเพราะฉะนั้นเวลาขย้อนกลับมายิ่งไปกันใหญ่
ค่ะ อืม
นะครับอาจจะใช้วิธีการกระตุ้นให้เขาอาเจียน
ค่ะ
อันที่หนึ่ง
อันที่หนึ่งอันนี้ต้องในกรณีที่กินไปในระยะแรก
นะครับอันนี้คือ
ๆและสามยังอยู่ในกระเพาะอยู่
ระยะแรกๆเลย อ่านะครับเพื่อลดของลดปริมาณของสารที่จะไปออกฤทธิ์
นะคะอืม ค่ะหรือว่าอืม
นะครับอันที่หนึ่ง
ลดปริมาณของสารที่มันจะไปเข้ากระแสเลือดนั่นแหละค่ะ
อ่าครับอันที่สองคือลดการดูดซึม
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดเข้าไปในร่างกายแล้วออกมาไม่ได้แล้วหรือบางรายไม่ควรออกมาเพราะว่ามันอันตรายก็อาจจะต้องลดการดูดซึมโดยการที่ให้กินอะไรก็แล้วแต่ที่เข้าไปเคลือบทางเดินอาหารเคลือบกระเพาะ
อืม อืม ค่ะ
บางคนอาจใช้เป็นไข่ขาว
ค่ะ
นะบางคนอาจจะใช้เป็นเป็นเป็นนมหรืออะไรบางอย่าง
ค่ะ แล้วแต่ว่าสารพิษที่กินคืออะไร
นะครับ ใช่ที่สำคัญต้องต้องดูด้วยแต่ว่าไข่ขาวก็ค่อนข้างง่ายที่สุดกินเพื่อให้มันไปเคลือบอยู่
นะคะ ใช่ ค่ะ ค่ะ แต่ในกรณีนี้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือต้องดูว่าเป็นสภาวะสัตว์
มีสติอยู่หรือเปล่าด้วย
ใช่ถูกต้องเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นก็ถ้าสมมุติว่าเขาไม่มีสติแล้วป้อนไปเกิดการสำลักเข้าปอด
ป้อนไปอ่ะ
อันนี้
แย่เลย
เสียชีวิตเลย
นะครับ
นะคะ อืม
นะอ่ะทีนี้พอถึงมือหมอเนี่ยหมอหมอใช้สองทฤษฎีสองอันนี้แล้วอันที่สามคืออาจจะต้องให้ยาตัวที่ต้านพิษ
ค่ะ ค่ะ
ยาตัวที่ต้านพิษเช่นถ้าเป็นพาราพิษของพาราก็จะเป็นอะเซทิลซิสเตอีนคือ
ค่ะ ใช่ ฉีดเข้าไป
ยาจริงๆมันคือยาละลายเสมหะในคนเราเนี่ยแหละ
ยาละลายเสมหะ ค่ะ อืมค่ะ
ในคนในหมาในแมวเนี่ยแหละ
ค่ะ แต่ในกรณีที่รับพาราแล้วเกิดเป็นพิษแล้วเนี่ยเราจะป้อนเข้าไปเนี่ย
บางทีไม่ทัน
ต่อให้ป้อนปริมาณเยอะแค่ไหนก็ไม่ทันนะคะ ต้องมีการฉีดเข้า อ่า ทางเส้นเลือดดำ
อ่าครับคือคือพอพอได้รับยาตัวที่ต้านฤทธิ์แล้วสิ่งที่สามารถที่ต้องทำอีกอย่างตามทฤษฎีของคุณหมอคือต้อง
อืม
supportive เช่นมีการให้สารน้ำเพื่อเพิ่มการขับออก
อืม ค่ะ ใช่อืม
นะอะไรเนี่ยหลักการ สี่ หลักการ
แล้วก็มีการดมออกซิเจนนะคะ
ง่ายๆตรงนี้แหละ
เพื่อลดภาวะการขาดออกซิเจน
ตามอาการ
ก็คือพูดง่ายๆเป็นการ อ่า supportive เป็นการ อ่า พยุงอาการนะคะอืม
อ่านะแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแม่เจอปัญหาเรื่องแมวมีปัญหาการกินหรือการได้รับการป้อนพาราก็รีบพาไปหาหมอเลยแล้วหมอก็จะดำเนินการตามนี้แหละ
ค่ะ อืมอืม
นะครับ
อันนี้ก็เป็น สอง ภาวะและที่เรายกตัวอย่างกันไปรวมทั้งวิธีการแก้ไขต่างๆนะคะ
อืม อ่าครับ
บางตัวก็แก้ไขทัน บางตัวก็ถ้าได้รับในปริมาณมากแล้วก็ในระยะเวลานาน มันก็กลับมาไม่ได้นะคะ
ที อ่าใช่ใช่ทีนี้มีมีอีกอันหนึ่งที่เจอได้ค่อนข้างบ่อยช่วงกลางคืนอาจจะเป็นกลางวันและกลางคืนด้วยแหละเนี่ยก็คือปัญหาที่ถูกงูกัด
อืมต้องทำใจ ค่ะ ค่ะ อืมค่ะอืม
นะ ถูกงูกัดทำยังไงบางคนบอกว่าตามทฤษฎีถูกงูกัดที่แขนให้ขันชะเนาะรัดให้แน่นไม่ให้เลือดเดิน
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ ผิดเลย
ผิดเลยนะไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ใช่แต่ในปัจจุบันนี้ค่ะ เชื่อว่าคน แม้กระทั่งใน ใน ในคนน่ะค่ะ ก็ทราบแล้วว่าการขันชะเนาะไม่ได้ช่วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วิธีการรักษาไม่ใช่วิธีการช่วยในการไม่การไม่ใช่การช่วยเหลือภาวะของการถูกงูกัดแต่สิ่งที่จำเป็นต้องทำคืออาจจะต้องให้สัตว์อยู่นิ่งที่สุด
ใช่ ใช่ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
เท่าที่ทำได้
ค่ะเพื่อเพื่อ
นะครับ
อ่า ไม่ให้เกิดการตื่นเต้น หรือว่านำเอาพิษเข้าเข้าสู่ร่างกายใช่
เลือดสูบฉีดเร็วขึ้นเร็วขึ้นหนักขึ้นอาจจะต้องมีการทำความสะอาดแผลเบื้องต้น
อืม ค่ะ ค่ะอันนี้สำคัญมาก ๆ ค่ะ
นะล้างน้ำสะอาดล้างน้ำสบู่
อืม และที่สำคัญคือจะต้องทราบว่าเป็นงูชนิดไหนจะดีมาก ๆ
ถูกเลย
แต่ไม่จำเป็นต้องนำงูไปให้สัตวแพทย์นะคะ
คือบางรายตีตายไงตีตายเอาไปด้วยก็ดีนะจะได้รู้เพราะว่าเพราะว่าบางคนบอกว่าโอ้เนี่ยน่าจะเป็นงูเห่า
<chuckles> ค่ะ ค่ะถ้าตีตายเอาไปด้วย ค่ะ ค่ะ แต่อย่าลืมให้ตายก่อน
แต่ใช้เป็นงูเขียวแต่ไม่งูเขียวหางไหม้
โอ้โฮ ไม่ได้เลย
แต่งูเขียวหางไหม้ก็อันตรายนะจะบอกว่ากลุ่มงูที่มีผลต่อร่างกายที่เป็นพิษต่อร่างกายของคนแล้วก็สัตว์เนี่ยงูเขียวหางไหม้มีผลต่อระบบเลือด
ใช่ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับอาจจะจำเป็นที่ทำให้เม็ดเลือดแดงมันแตกมีปัญหาอีกงูเห่างูจงอางก็มีมีพิษต่อทั้งระบบกล้ามเนื้อระบบหายใจอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลย
ค่ะ ระบบทางหายใจค่ะ อืม
หลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยคือประเด็นประเด็นคือถ้าทราบว่างูชนิดไหนกัดเราจะได้เลือกให้เซรั่มที่มันต้านพิษของงูชนิดนั้นนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีเซรั่มแบบรวม
อื ม ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นพิษแก้พิษรวมเลยแต่ว่าถ้าเราทราบว่าเป็นงูชนิดไหนเราเลือกเฉพาะตัวนั้นมันจะจะ
อืม จะดีกว่านะคะ
ดีกว่า
แล้วก็ไม่เกิดผลข้างเคียงเยอะด้วย
นะฮะ
นะคะ
ต้องต้องอย่างอย่างที่เรียนนะว่า คือถ้าถ้าจับงูมิดถ้าถ้าเกิดหลายๆรายตีงูตายก็เอาซากงูไปให้หมอดู
ค่ะเอางูมาด้วยได้ค่ะแต่ว่าค่อยๆบอกคุณหมอสะกิดคุณหมอนิดนึง
หมอก็มานั่งคิดอีกทีหนึ่ง นะไม่ใช่มาถึงโยนเข้ามาให้หมอเลยหมอก็ตกใจ
ค่ะค่ะ เคยเจอเหตุการณ์นั้นเลยอาจารย์โอมเป็นงูเห่าแต่เขาตีตายแล้วแล้วเขาใส่กระสอบปุ๋ยมาแล้วประเด็นคือผู้ช่วยสัตวแพทย์ที่ทำงานอยู่ด้วยตอนนั้นคือเขากลัวงูมากแม้กระทั่งแบบคือคนกลัวงูจริงๆแม้กระทั่งเห็นงูปลอมเขาก็จะตกใจแล้วนะอาจารย์โอม
เหรอ แล้ว เหรอ อืมถึงว่าผมอย่างผมกลัวลูกเจี๊ยบอ่ะ
โอ้โหอาจารย์โอมพูดจริงพูดเล่น
พูดเล่นเหมือนดาราไงกลัวลูกเจี๊ยบเห็นลูกเจี๊ยบแล้วโอ๊ยกลัว
<laughs> ตกใจ ตกใจหืม จำได้เลยสภาวะวันนั้นเป็นพิษบูถูกงูเห่ากัดแล้วก็สุนัขก็ยังแบบยังปกติมากค่ะเพราะเจ้าของรีบพามาเร็วนะคะตีงูเสร็จเรียบร้อยเอาใส่กระสอบหลังกระบะรถกระบะแล้วก็ไปเท้ากันอยู่ที่กระบะเพื่อที่จะเตรียมรับสุนัขอย่างรวดเร็ว
อืม อ่าดีมากเลย อืม
เนี่ยงูนั้นน่ะหมอที่เอางูมาด้วยโอ้โหผู้ช่วยลงไปกองกับพื้นเลย
เจ้าของ ผู้ช่วยเป็นลม ผู้ช่วยเป็นลมมาปฐมพยาบาลผู้ช่วยกันก่อน
โอ้โห ใช่คือลงไปกองเลยค่ะจำจำเหตุการณ์นั้นได้เลย
คนที่กลัวคือกลัวเนาะ
อืม ใช่ค่ะต้องค่อยๆค่อยๆบอกค่อยๆบอก
นะ อ่ะ โอเค ที่สำคัญคือจะบอกว่าเอ่อเจอให้เก็บซากงูไปให้หมออย่างเดียวไม่ได้ต้องเก็บซากงูไปให้คุณหมอดูโดยบอกอย่างละมุนละม่อม
อืม ใช่เพราะบางคนกลัวคือกลัวใช่ค่ะอืม
<laughs> มีการเกริ่นก่อน <laughs> นะแต่ถ้าอันนี้คือถ้าเราถ้าเราถ้าเราตีตายแล้วพาไปหาหมอเอาเอาเอางูไปให้หมอดูเนี่ยโอเคดีแต่ถ้าเกิดว่าเราใจบุญ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
เราไม่อยากตีงูซึ่งซึ่งโอเคหลายๆคนก็มีหลายแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนสิ่งที่สำคัญคือต้องจดจำลักษณะของงูเหล่านั้นให้ได้
ไม่อยากตี ค่ะ ค่ะ
เราจะได้วินิจฉัยได้ว่าน่าจะเป็นงูชนิดไหน
อืมประเมินคร่าว
งูบางอันอ่างูบางบางงูอาจงูบางงู
ๆงูบางงูงูบางอันด้วยค่ะอาจารย์โอม
งูบางชนิด <laughs> งูบางชนิดอาจจะไม่ใช่งูพิษ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราอาจจะสังเกตได้จากรอยเขี้ยว
ค่ะ
นะครับถ้าเป็นงูที่ไม่มีพิษก็จะเป็นรอยเหมือนกับรอยฟัน
ค่ะ
หลายๆซี่งับเหมือนกับสุนัขงับไม่ใช่สุนัขสิเหมือนกับคนงับ
อืม ค่ะ อืมเหมือนโดนกัดอะทั่วไปค่ะ
เป็นหลายๆซี่อ่าแต่ว่าถ้าเป็นงูพิษก็จะมีเขี้ยวสองรูเป็นเป็นตัวหลักเลยที่เป็นการเจาะลงไปตรงนั้น
สองรู ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าถ้าเกิดเห็นชนิดของงูด้วยก็จะพอบอกได้ว่าเออน่าจะเป็นงูประเภทนี้เห็นมันแผ่แม่เบี้ยเห็นตัวมันออกสีเขียวๆหางสีเข้มๆอะไรอย่างเงี้ยพอก็พอหรือว่าไปเล่นน้ำทะเลแล้วก็เจองูในทะเล
อืม ใช่โอ้โหเป็นงูทะเลทราย
อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> หรือว่าบางทีเจองูเขียวอย่าลืมดูเด็ดขาดว่าหางไหม้หรือเปล่าด้วยนะคะ
<laughs> เพราะงูเขียวธรรมดากับงูเขียวหางไหม้
ฤทธิ์จะแตกต่างกันเยอะเลย
แตกต่างกันนะครับ
นะคะสุนัขของหนูที่บ้านตัวเองค่ะไซบีเรียนเคยโดนงูเขียวหางไหม้กัดนะคะแล้วก็เจออีกคือไม่เห็นงูเขียวหางไหม้เลยแต่ว่าชัวร์ๆแล้วว่าเป็นงูเขียวหางไหม้นะคะแล้วก็เจอว่าต่อมน้ำเหลืองบริเวณคางบวมตอนแรกก็อยู่สระบุรีอยู่ค่ะเป็นลูกมะนาวนะคะพอกว่าจะขับรถมาถึง
คางบวม อืม กลายเป็นลูกบอลเลย
ฉุกเฉินของโรงพยาบาลสัตว์เล็กจุฬาก็ใช่ค่ะลูกบอลเลยเท่มากเลยตอนนั้นตอนนั้นยังไม่หนึ่งหนึ่งปียังไม่หนึ่งปีเลยนะคะ
กลายเป็นบาสเกตบอล <laughs> อืม
ก็รีบรักษาใช่อายุค่ะ
อายุหรือว่าไงฮะอายุอ๋ออ๋อ
อืมก็ทันท่วงที
เพราะฉะนั้นสำสำคัญเนี่ยคือถึงมือหมอเร็วเท่าไหร่ให้รายละเอียดให้คุณหมอทราบได้เยอะเท่าไหร่ก็ทำให้เราเราเรา
ค่ะ ค่ะ รักษาได้
รักษาได้ได้เร็วขึ้น
อืม
คือบางทีเนี่ยเนี่ยเรามองถึงเรื่องงูพิษนะบางครั้งไปเจอสัตว์ที่มีพิษไป
ค่ะ อืม ค่ะ
คาบคางคกเจอได้บ่อยมากเลย
โอ้โฮ
ไปงับคางคกเพราะด้วยความที่เด็กน้อยไม่รู้ไร้เดียงสาหมาน้อยโดเบอร์แมนอายุสองขวบไร้เดียงสาจะไปคาบคางคกพอคาบเสร็จมันมีต่อมมันมันมีต่อมพิษที่อยู่ตรงตรงตรงขมับของตัวคางคกอ่ะมันทำให้เกิดพิษและทำให้เกิดการแพ้โหหน้าบวมคางบวม
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ปากอักเสบเลย
คือคือประเด็นคือปัญหาจากคางคกเนี่ยอาจจะไม่ทำให้ถึงตายแต่ว่ามันเกิดการทรมาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับการให้ยาลดอาการแพ้โดยโดยที่ อาจจะเป็นการฉีดหรือการกินอาจจะลำบากนะเพราะน่าจะบวมด้วยการฉีดการให้ต่างๆเหล่านั้นก็จะทำให้เขาดีขึ้นได้เร็วนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็อืม
มีปัญหาอะไรอ่ะเห็น ใส่รายละเอียดเก็บรายละเอียดให้ได้ว่าน่าจะเจออะไรเพราะบางทีหมออาการมันคล้ายกันบางทีหมอก็วิเคราะห์ตามความน่าจะเป็นแต่จริงๆอาจจะไม่ใช่เป็นอีกแบบนึงก็ยังได้
ค่ะ ถูกต้อง แล้วอีกอย่างคือสัตว์มีพิษหรือว่า เอ่อ ทุกอย่างที่สุนัขไปได้รับพิษหรืออะไรต่างๆมาจะมีอาการแพ้แตกต่างกันบางตัวแพ้นิดแพ้หน่อยนะคะ
ครับ อ่า
บางตัวถึงชีวิตก็มี
แล้วการให้ยาก็จะมีความแตกต่างกันถึงแม้เบื้องต้นมีบางตัวที่จะให้ร่วมกันได้แต่บางครั้งการที่ให้ยาเพื่อต้านพิษตัวนั้นก็จะมีความแตกต่างกันนะนะ
อืม ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกภาวะหนึ่งที่เจอบ่อย
เนอะ พูดถึงการแพ้พิษของงูของ
ค่ะ
แมลงพิษของ วัคซีนล่ะ อ่าเพราะว่าเพราะอ่าต้องบอกว่าไม่ใช่พิษของวัคซีนการแพ้ที่เกิดจากแพ้พิษต่างๆแล้วการแพ้วัคซีนก็มีโอกาสเจอได้เพราะว่าต้องต้องเรียนว่าเอ๊ะเอาแล้วถ้าฉีดว่าเราเป็นแพ้เราจะรู้ได้ไงมันจะแพ้ล่ะ
อืม ค่ะการแพ้วัคซีน ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใครรู้ได้
ถูกต้องนะคะ
วัคซีนคือเชื้อโรคที่ เตรียมเข้ามาเพื่อดึงอันตรายดึงพิษออกมันออกหรืออาจจะลดพิษลงแล้วก็ฉีดเข้าไปในสัตว์บางชนิดเช่นในม้า
ค่ะ
เพื่อให้มันสร้างตัวที่มาต่อต้านอะสร้างตัวที่ภูมิคุ้มกันแล้วเอาเลือดตรงนั้นที่มีภูมิคุ้มกันเนี่ยเอากลับมาผ่านกระบวนการต่างๆแล้วก็มาฉีดให้สัตว์เพื่อให้ให้สัตว์ให้สุนัขให้แมวเนี่ยมีภูมิคุ้มกันต่อเชื้อเหล่านั้นเพราะอ่าเพราะหลักๆคือวัคซีนคือเชื้อที่มันไม่มีพิษฉีดเข้าไปในร่างกายสัตว์ฉีดเข้าไปในสุนัขของเราเพื่อให้ร่างกายรู้ว่าเชื้อที่มีลักษณะแบบนี้นะมันคือเชื้อโรคดังนั้น
ภูมิคุ้มกัน ค่ะ ค่ะ เชื้อโรคตัวนั้นเมื่อเจอจริง ค่ะ ค่ะ อืม ให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกัน
ร่างกายจะสร้างตัวที่มาต่อต้านกับกับไอ้เชื้อตัวนี้ดังนั้นในอนาคตถ้ามันเจอเชื้อเหล่านี้มาปุ๊บร่างกายที่มันสร้างทหารไว้แล้วก็จะมาต่อสู้ได้
ค่ะ ภูมิคุ้มกันไว้อยู่แล้ว ก็ทำให้ลดการติดเชื้อได้
อ่าใช่แต่ประเด็นคือประเด็นคือเชื้อโรคอ่ะตัววัคซีน
นะคะ แต่อย่างไรอืม ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่แค่เชื้อโรคที่ฉีดเข้าไปในร่างกายเลยมันมี
ใช่ สารกระตุ้นภูมิคุ้มกันต่างๆด้วย
ตัวทำละลายอะไรอื่นๆด้วยอ่า
อืม
ดังนั้นเวลาฉีดเข้าไปร่างกายแล้วสารเหล่านั้นมีโอกาสที่ทำให้เกิดการแพ้
ใช่ค่ะ
อาการแพ้วัคซีนเป็นยังไงอ่ะคุณหมอกวาง
ค่ะ โดยส่วนมากเนี่ยสัตวแพทย์ก็จะหลังจากที่ให้ฉีดโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัคซีนเข็มแรกชนิดแรกที่เคยได้ไปนะคะ
ครับ ที่ไม่เคยได้รับอะไรมาก่อนเลยเนี่ยนะ
อ่า ใช่ ที่ไม่เคยได้รับมาก่อนก็จะให้สังเกตดูอาการ บางรายเนี่ยให้ สิบถึงยี่สิบ นาทีถึงครึ่งชั่วโมง
อืม อ่าครับ
นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสุนัขพันธุ์เล็กที่มีโอกาสที่จะสร้างภูมิคุ้มกันเยอะๆนะคะ
อืม
เพราะปกติแล้วในสุนัขพันธุ์เล็กจะมีโอกาสที่จะสร้างภูมิคุ้มกันได้เยอะมากกว่าในสุนัขพันธุ์ใหญ่
ครับ เนี่ยอ่าอ่าครับ
ดังนั้นจึงมีโอกาสที่จะแพ้วัคซีนได้มากกว่า
ครับ
อาการโดยทั่วๆไปที่เห็น ง่ายๆเลยก็คือหน้าบวม
หน้าบวม
ใช่มีผื่นขึ้น
อาจ ผื่นตามลำตัวเหมือนกับการแพ้ของคนทั่วไปอ่ะ
ค่ะ ใช่มีผื่นแดง
หน้าบวมมีผื่นแดงอาจจะมีการหายใจหอบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งซึ่งโดยปกติแล้วเวลาฉีดยาพาวัคซีนพาสุนัขไปฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยคุณหมอจะให้สังเกตอาการโอเคนั่งพักอีกสักแป๊บหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม
สิบถึงยี่สิบ
ค่ะ
นาทีบางรายเนี่ยแต่ว่าต้องต้องเรียนว่าระยะเวลาที่ตอบสนองที่จะเกิดการแพ้นะครับการแพ้คือการตอบสนองต่อเกิดปฏิกิริยาต่อสารที่อยู่ในวัคซีนเหล่านั้นซึ่งอาจใช้เวลาประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมงก็ยังได้
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับคุณหมอจะบอกให้อยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเพื่อดูอาการ
ค่ะ ค่ะ
แล้วกลับไปถึงบ้านก็ให้ดูอาการต่ออีกสักสองชั่วโมงหนึ่งถึงสอง
ใช่ถ้าอืม
ชั่วโมงว่าถ้ามีอาการผิดปกติรีบพามา
ใช่ค่ะเพราะว่าเราจะไม่ทราบเลยนะคะว่าในสัตว์แต่ละตัว
นะ
ตัวไหนจะแจ็คพอต
อ่าเพราะว่ามีโอกาสน้อยต้องใช้คำว่าน้อยน้อยน้อยไม่ยมกห้าตัวที่จะเกิดการแพ้วัคซีนนะครับ
อืม ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
บางครั้งเนี่ยวัคซีนตัวเดียวกันฉีดในหมาคอกเดียวกันตัวหนึ่งเป็น
อืม ตัวหนึ่งไม่เป็น
อีกตัวสี่ห้าตัวไม่เป็นก็มีโอกาสเป็นไปได้
ถูกต้อง ค่ะและถ้าเกิดปัญหาเหล่านั้นแล้วก็พาไปพบสัตวแพทย์ได้ทันท่วงทีเนี่ย
นะครับ
ก็จะมีการรักษาตามอาการนะคะ พยุงอาการ เช่นพอแพ้ก็ให้ยาแก้แพ้นะคะ
ฮะ
เพื่อที่จะฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาปกติ
ใช่ ระดับของยารักษายายาที่แก้การแพ้ก็มีหลายกลุ่มหลายตัว
ค่ะ
ดังนั้นคุณหมออาจต้องพิจารณาไล่ตาม step เพราะบางครั้งยาที่ลดอาการแพ้ที่แบบตัวที่มีผลมีก็อาจจะมีผลต่อภูมิคุ้มกันเพราะฉะนั้นอาจจะฉีดวัคซีนแล้วอาจจะไม่ได้ผล
ดีมากๆใช่ ถูกต้อง
ก็ต้อง เปลี่ยนมามามากลับมาฉีดวัคซีนใหม่อีกรอบนึงแต่ที่สำคัญคือถ้าเคยแพ้วัคซีนตัวไหนหรือกลุ่มไหน
ค่ะ ใช่เลย
ทำ record เอาไว้เราจะได้ทราบ
อย่าลืมเด็ดขาดจุดนี้ว่าถ้าแพ้ครั้งที่หนึ่งแล้วอย่าให้กลับไปซ้ำเดิมเด็ดขาดนะคะ
นะถ้าถ้าเลี่ยงได้ก็จะคุณหมอก็จะเลี่ยงเป็นวัคซีนกลุ่มอื่นไปเลยเพราะว่าจริงๆแล้วต้องเรียนว่าวัคซีนการแพ้วัคซีนเนี่ยถึงแม้จะเป็นบริษัทเดียวกันแต่ล็อตที่ผลิตก็จะมีความแตกต่างกันอาจจะแพ้ล็อตนี้แต่ไม่แพ้ล็อตอื่นก็ได้แต่ประเด็นคือ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ในเมื่อถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องการแพ้แล้วอะทางที่ดีคือพยายามเลี่ยงเลี่ยงบริษัทอื่น
ค่ะ อืม
เนื่องจากว่าสารทำละลายสารที่ทำทำละลายวัคซีนเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันมันอาจจะแพ้ในกลุ่มของตัวนั้นในบริษัทนั้นก็ได้นะครับเนอะ
ใช่แล้ว ค่ะ ก็เอาเป็นว่าพอมีความรู้พื้นฐานต่างๆเหล่านี้แล้วก็สามารถที่จะช่วยสัตว์เลี้ยงของคุณผู้ชมผู้ฟังได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ครับ ครับ
ความจริงมีอีกหลายๆอย่างเลย
ปิดท้ายหน่อยดีกว่าคุณหมอกวางคือถ้าเราไม่อยากให้สุนัขแล้วก็แมวของเราอยู่ในสภาพของภาวะอยู่ในสภาพภาวะฉุกเฉินเราควรทำยังไงสิ่งแรกคือดูแลสัตว์เลี้ยงของเราอย่างใกล้ชิด
ได้ค่ะ อ่า ค่ะ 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 อืม
นะครับดูแลตลอดเวลาถ้าทำได้สังเกตอาการว่ามีอาการผิดปกติไหมไปกินอะไรต่างๆผิดปกติหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็คอยระวังด้วยไม่ให้ไปโดนภาวะของการเฉี่ยวชน
ใช่ค่ะ
ออกไปริมถนนเนี่ยต้องระมัดระวังเลย
เอาเป็นว่าควบคุมให้ได้อะเลี้ยงสัตว์อยู่ในที่ของเราที่ควบคุมได้ค่ะ
นะครับ ถูกต้องส่วนในกลุ่มของกรณีที่กลุ่มที่มีปัญหาเรื่องโรคประจำตัวก็พยายามพบสัตวแพทย์อย่างสม่ำเสมอกินยาอย่างเป็นประจำนะครับจะได้ไม่มีปัญหาที่ทำให้เกิดภาวะฉุกเฉิน
ค่ะ ค่ะ อย่าลืมไปพบสัตวแพทย์ตามนัด เพราะว่า
นั่นแหละ
อ่า ยาบางชนิดต้องมีการปรับโดสนะคะ
ใช่ต้องใช้คำว่าต้องโค้ดคำว่าอย่างเคร่งครัด
อย่างเคร่งครัดค่ะ
นะครับผมนะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูแลตามนี้ได้เนี่ยเราก็ป้องกันไม่ให้สัตว์เลี้ยงของเราอยู่ในสภาวะของการฉุกเฉินเหล่านั้นได้
อืม ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
ก็วันนี้ได้รับความรู้ตัวอย่างแล้วก็วิธีการแก้ไขเบื้องต้นกันไปอย่างเยอะพอสมควรนะคะอาจารย์โอม
ครับผมครับ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ
ครับกลับมาพบกับพวกเราทั้งสองคนได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับวันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ